สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ROUNDONE channel YouTube ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องราวปันบัตรมีมวยนะครับ EP นี้ครับเดี๋ยวเราไปดูศึกมวยชิงแชมป์โลกในรุ่นเวลเตอร์เวท 147 ปอนด์รวบแชมป์ 4 สถาบันระหว่างออรัน สเปนซ์ จูเนียร์เจ้าของเข็มขัด WBA WBC และ IBF ชาวสหรัฐอเมริกาวัย 33 ปีดวลกำปั้นกับเทอเรนซ์ ครอว์ฟอร์ดแชมป์ WBO เพื่อนร่วมชาติวัย 35 ปี ที่สังเวียนทีโมบายอารีนาลาสเวกัสรัฐเนวาดาสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยเกมการชกสเปนซ์เป็นฝ่ายเดินเข้าหาก่อนในยกแรก ทว่ายก 2 ครอว์ฟอร์ดได้จังหวะยิงหมัด 1-2 เย็บซ้ายและตามด้วยขวาตรงเข้าเต็มคาง สเปนซ์ร่วงลงไปให้กรรมการนับ 8 ก่อนอย่างรวดเร็ว จากนั้นครอว์ฟอร์ดชกแบบคุมเกม อาศัยหมัดแย็บเล่นงานสเปนซ์ที่พยายามจะรุกหนักแต่เข้าไม่ติด กระทั่งยกที่ 7 ในจังหวะที่สเปนซ์เล่นเกม ครอว์ฟอร์ดได้จังหวะสวนฮุกขวาสอยสเปนซ์ร่วงลงไปกองกับพื้น ถูกนับ 8 เป็นครั้งที่ 2 และในจังหวะที่ลุกขึ้นมาสู้ต่อ ครอว์ฟอร์ดเลือกจิ้มหมัดเน้นๆก่อนจะฮุกขวากดสเปนซ์ลงไปนับ 8 เป็นครั้งที่ 3 แต่สเปนซ์ยังไม่ยอมง่ายๆ พยายามเร่งเกมหวังพลิกสถานการณ์ แต่ครอว์ฟอร์ดก็ชกอย่างใจเย็น กระทั่งยกที่ 9 สเปนซ์ที่บอบช้ำอย่างหนัก ถูกครอว์ฟอร์ดเลือกต่อยตามใจชอบ ก่อนที่กรรมการฮาวิด็อกผู้ห้ามบนเวที ตัดสินใจเข้าขวางและโบกมือยุติการชกไปด้วยเวลา 2 นาที 32 วินาที ครอว์ฟอร์ดชนะ TKO ไปในยกที่ 9 คว้าแชมป์โลกในรุ่นเวลเตอร์เวท 147 ปอนด์มาครองได้ทั้ง 4 สถาบัน และเป็นนักมวยคนแรกในโลกที่ครองแชมป์โลก 4 สถาบัน 2 รุ่น หลังจากที่ก่อนหน้านี้ครอว์ฟอร์ดเคยครองแชมป์โลก 4 สถาบันในรุ่นซูเปอร์ไลท์เวท 140 ปอนด์มาแล้ว ครอว์ฟอร์ดเพิ่มสถิติการชกเป็นชนะรวด 40 ครั้งน็อก 31 ขณะที่สเปนซ์แพ้เป็นครั้งแรกในการชกมวยอาชีพ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ชนะรวดมา 28 ไฟต์เป็นการน็อก 22 ครั้ง ขณะที่รองคู่เอกของรายการ เป็นการชกตัดเชือกเพื่อหาผู้ชนะไปชิงแชมป์โลกในรุ่นไลท์เวท WBA และ WBC ระหว่างไอแซค ครูซนักชกเม็กซิโกวัย 25 ปี พบกับเจโอวานี่ คาบริรานักชกไร้พ่ายชาวสหรัฐอเมริกาวัย 29 ปี โดยเกมการชกครูซนักชกกำปั้นหนักพยายามเดินไล่ถลุงคาบิร่าแต่กดไม่ลง แถมยก 8 ยังมาโดนตัดคะแนนจากจังหวะตั้งใจหัวชน ก่อนท้ายสุดรวมคะแนนครูซเฉือนชนะคะแนนไปอย่างไม่เป็นเอกฉันท์114-113 115-112 และ 113-114 เพิ่มสถิติชนะ 25 น็อก 17 แพ้ 2 เสมอ 1 ขณะที่คาบิร่าแพ้เป็นครั้งแรก หลังจากที่ก่อนหน้านี้ชนะรวดมา 21 ครั้งน็อก 7 ครั้ง ขณะที่คู่ค้ำของรายการเป็นการชิงแชมป์โลกในรุ่นแบนตัมเวท 118 ปอนด์ของสภามวยโลก WBC ที่ว่าง ระหว่างโนนิโต โดแนอดีตแชมป์โลก 4 รุ่นวัย 40 ปีชาวฟิลิปปินส์พบกับอเลซานโด ซานเตียโก นักชกเม็กซิโกวัย 27 ปี โดยเกมการชกซานเตียโกอาศัยความสดที่เหนือกว่าไล่บี้โดแนก่อนที่จะเอาชนะคะแนนไปอย่างเป็นเอกฉันท์ 115-113 116-112 และ 116-114 2022 คว้าแชมป์โลกในรุ่น 118 ปอนด์ WBC ที่ว่างมาครองได้สำเร็จ เพิ่มสถิติการชกชนะ 28 น็อก 14 แพ้ 3 เสมอ 5 ขณะที่โดแนร์สถิติการชกตกลงไปเป็นชนะ 42 น็อก 28 แพ้ 8 ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ทางช่องราวันไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารวงการมวยดีๆแบบนี้สำหรับ EP นี้ต้องจากลาไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ